โอ้ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ บ้านจันแสงนะครับนี่มาดู รถเกี่ยวคูโบต้าหกสิบ ติดลมครับ ติดตั้งแต่เที่ยงครับตอนนี้ก็ยังขึ้นไม่ได้ครับดู จะพาไปดู รถไถดึงก็ไม่ขึ้นนะ รถรถใหญ่มาก็ไม่ขึ้น เนี่ยปัญหาอุปสรรคครับ ปัญหาอุปสรรคในรถเกี่ยว
เฮ้ยใครมาที่ใครมาที่มาเบิ้งนี่ได้นี่ไหม ใครมาที่มาให้กำลังใจด้วยนี่
นั่นนะ ฮะ
ยูทูบเบอร์กับเจ้าก็จะ
นานานี่ นานาก็นะแก มาล้ำนี่
มันมันบ่แม่นหมอลำหรอกครับมันมันลิเกเลย
ลิเก
ครับ
โอ้ โอ้ถอด ถอดปากออกเลยครับนี่ โอ้ลูกน้องติ๊กหนาวแล้ว เอาศักดิ์พัฒนามาช่วยครับอยู่ข้างบนนู่นแต่ ไม่กล้าลงมานะครับมันจม ติดตั้งแต่เที่ยงฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างใกล้ๆหน่อย โอ้ ถอดตัวกวักออกเลยฮะ โอ้ตัวนี้หนืดหมดเลยวะ ที่ตมไหม โอ้ โอ้จมล้อแท็กเลยครับหมุนไปปุยเลย โอ้ ดินเป็นคลื่นเลยโอ้ ติดติดตั้งแต่เที่ยงวะ ฮะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
ตั้งแต่เช้าหรือเที่ยง
เช้าเช้าเนี่ยเอา โอเคเบียร์
เป็กมาเอง
ไปเจ้าเหล้าขาว
โอ้ ไม่เอาโอเคเนาะ แล้วมันดินดินมันเป็นลูกขึ้นนะ โอ้สภาพ มันต้องถอดตัวนั้นออกเลย
ถอดปาก
ถอดปากออกงานช้างเลยครับนี่ อุ้ยจมขักจมเนี่ยครับ นี่ มิดล้อเลยครับล้อหายหมดเลย นี่ครับ ปัญหาอุปสรรคนะครับในการ เกี่ยวข้าวเกี่ยวนี่ โอ้มันไม่น่าติดได้นี่ มาติดได้ครับ เกี่ยวมาสิบปี แต่ไม่มีจมครับมาจมปีนี้นะครับ ดี ซี หกสิบปากเก้าห้า ตอนนี้ปากถอดออกแล้วครับ นี่เดี๋ยวจะทำการดึง เนี่ยวิเศษพัฒนามาเลยครับ รถ แต่ใหญ่มาดึงแล้ว
เดี๋ยวกระชากก็ได้ค่อยๆดึง
เนี่ยสตาร์ทติด
มันไปดึงเลย
แล้วเองอย่าฝืนนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเดินมันจะพัง ค่อยๆเพราะว่าจะใช้กำลังตัวนี้
บอกให้ชาวบ้านก็ได้ชาวบ้านเขาประสบการณ์เยอะกว่านี้
มามาคล้องโซ่
ยืนได้เพราะเอาดีๆได้
เอาตัวไหนตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
ทำการ คล้องโซ่ก่อนครับ
ไม่ไม่เอามานี่
ยืน ไป ขยับไปไกลไม่ได้ครับ
เออชานใหญ่
เดี๋ยวจะเริ่มทำการดึงนะ
ทั้งหมด ไอ้
อย่าฝืนเด้อเพราะว่าช่วงล่างมัน
ห้องไม่เลยวะ ห้องไม่เขา เขาเดินเดินให้รถมันมีกำลังให้ค่อยๆขยับขยับมาเลย
เพราะว่า
ไม่ต้องเร็ว
เจ้าตัวใหญ่มันดึง
เออ ให้มันสู้ไฟสู้ไฟ
ตอนเราไปยังเกิบนั่นนะ
เอา เริ่มแล้วครับ ต้องถอยห่างออกห่างครับสลิงเดียวสลิง สลิงกลัวสลิงขาดครับ เอา เบาเด้อ เบา เบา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  เบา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  เบาเบา มันเวียงมันเวียง
ก็ได้กอกลางรวมเวลาดึงมันดึงดึงกันที่แหละเวลาก็ได้กอกลาง
ต้องเอาเกาะกลาง
ถอยมาถอยมา
โอ้โหจมล้อแท็กมิดเลยครับ ให้กำลังใจทีมงานครับนี่เหนื่อยมาก รถอยู่กลางทุ่ง
ความบนได้กอกลางมันดึง
หาเผากลางให้ได้
มันเขา เกาะข้างมันก็เลยเบี่ยง
ขาดมันขาดเลย สไลด์ มันขาด
โอ้
เดี๋ยว เธอจะเลยไหมไอ้
<laughs>
เราเราคุยกี่คนเราจะหาขอน
กี่โคลนกระเด็น
หน้ามันเชื่อให้ก่อน
บอกมันที่ขึ้นอยู่ลำนึงแต่มัน
เออนี่แหละ
มันเวียงมันดึงขาดเดียวมันเวียง
มันเวียงครับต้อง ต้องคล้องใหม่ครับคล้องอีกที่ใหม่ ภารกิจ เป็นงานช้างเลยครับนี่สู้กันตั้งแต่ ประมาณเที่ยงครับ ขอให้ขึ้นเร็วๆครับ ดินมันน่วมแล้วครับเดี๋ยวดินน่วมแล้ว ข้างหน้านี่เจอดินน่วมหมดเลยนะ
โอ้ยเฉพาะหน้าแท็กสองสองข้างอะเพราะว่าฝั่งโน้นมันเชื่อแล้ว มันมีอย่างหนึ่งเลยข้างไม่มันมีค้อนใหม่ครับอยู่
มันไปมันเวียงหายอยู่มัน
เมื่อกี้มันออกกลางมันเวียง
ขาขามันขาดไงเขาเลยประกาศโซ่ ประหยัดโซ่ไปหาปั๊มไง เอาโซ่ดึงอย่างเดียวเลยมัน
ทำการขุด
ฟังหน่อยมันจะดึงขึ้นมาได้
เปิดหน้าดิน
มัดเลย เอกเวลาดึงเอกฟังเสียงคนข้างล่างนะเอกมัดมัดนี้เรื่องของ นี่มัดนี้เลย มัดแบบไม่หนีบไปที่เลยนะโตนะ มันหัก เกี่ยวเลยเลยมันเกี่ยวเลย มีตัดเลยเลย
ภารกิจนี้ไม่อยากให้เกิดนะครับผม น่าจะเป็นจอมปลวกครับตรงนี้
เพราะมันนึงถ้าดึงมากลางมันถึงมาใส่มัน
สเตย์ขาดหมดเลยครับนี่
ขาดมันเวียงออก
เอ็มร้อยว่าเติมพลังให้ แมคโครสองพันเลย
ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นอันนี้เหรอ
ถ่ายคลิปมันภาคแรงมันถ่าย
ฮะ จอมปลวกบอกข้างในไอ้โล
มันไม่ขึ้นหรอก
นี่
ค่อย
น่าจะเป็นจอมปลวกโตใช่ไหม
ค่อยๆใจเย็นไม่ต้องใจร้อน
เดินไปยุบเลย
อืม
ว่างยังไอ้โล่งยังแบงค์ ถ้าโล่งแล้วไม้ในมือหนูน่ะเอาลองหนุนแท็กไว้ลองไรขวางน่ะ เอ้ยนี่
ฮะ
ไหนว่าเอาของมาฝาก ลูกพี่
ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้
ให้แล้วให้แล้วคุณ
บอกมามาไหมมามาหัวแหงโอ้แต่ไม่มีของฝากเลยเด็ก อยู่ที่นั่นมาเลยกินแกงห้องทองก่อน
กิน กินการในชีวิตเลยครับนี่คันนี้
เรากำไปหาแข่งขัน
ครั้งแรกเลยนี่
เพราะเพราะแค่มันเกิดขึ้นมาจากแสนนึงมันรู้ถึงไงก็นะ เกิดมันบ่เกิดแล้วมันยาก
ต้องต้องถอดปลั๊กออกนะตอนนั้นดึงดึงลำบากดึงยาก
เพราะมันบ่เกิดทำว่าคนจังหวะมันจะติดจังหวะแบบ
วางให้มันเป็นแท็ก เองมาตกสระนี่ ไม่ใช่จม
โดนกับดักเลยครับนี่กับดักใหญ่เลย
ตกสระนี่
แต่ว่า ฉันเชื่อไม่ได้ถึงมาทางนี้เลย
งานใหญ่เลย
ทางนี้แน่ไม่เลย
ไม่รู้แท็กมันจะหลุดยังเนี่ย
ตอนแรกหันหัวไปทางนู้นครับอันนี้รถใหญ่ หันดึงปุ๊บหันหัวมาฝั่ง ทิศตะวันออก เมื่อวานก็ ถึงตีตีสามครับติด ติดอีกติดรอบหนึ่งนะครับมาติดที่จะลงอีกไอ้ จันแสง มาติดที่จันแสงอีกครับ โอ้ นี่ครับ
เอาจากของแล้วจะขาย
นี่ตั้งแต่เมื่อวานครับนี่
อ่า
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยหนักนะตัวนี้หนักกว่า จมหนักเลยครับนี่โอ้
ตอนนี้กำลังเอารถเกี่ยวขึ้นนะครับพี่น้อง
นี่ครับ
นี่รอบสองรอบสามเลย
ชีวิตรถเกี่ยวครับ
ตั้งแต่แปดโมงเช้า ยันจะหกโมงเย็นแล้วครับ เจ้าของมันบอกว่าลงได้ลงได้
<laughs> แปดโมงเช้า
แต่มันกูจมแล้วมึงไม่ช่วยกู
<laughs> มี
แล้วมึงย้ายกูเกี่ยวต่ออีก
มีแต่เสียกับเสียเลยครับ เริ่มภารกิจที่สองครับ เดี๋ยวให้เอาให้ ให้โซโซตึงก่อนครับ เบาเบา เดี๋ยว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  เอา เอา ขึ้นขึ้น โอ้โอ้โอ้ สลิงขาด
สตีบ่ได้ยังมา
สเตย์ขาด
เออมันต้องมันต้องโซ่ของอย่างเดียว
ปีนี้
สตีทิ้งเลยยังว่าสตีบ่ต้องใส่เลยยังว่า
รถ ดึงรถติดอย่างเดียวครับปีนี้โอ้โห จงที่สองสเตย์ขาดครับ
โซ่ลงของโซ่
ไว้เจอกันช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ